ครับ
เตรียมตบมือครับคือว่าเรียกปู่ธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนี่เอาแล้วขึ้นว่า
เอาแล้ว
มัน
นมัสการอาจารย์
นมัสการค่ะ
นมัสการครับ เออเจริญพรโยม
มือเลขออกเลยครับอาจารย์เอ้ย
คือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดเด่นบ่
อยู่ใต้ท้ายสุด
สุดท้ายท้ายสุดแล้ว
ท้ายสุดแล้วนี่เป็นไง จำวัดอยู่ไสอาจารย์เดี๋ยวนี้
พูดแล้วน้องตะไคร้คือเก่าพูดแล้ว
น้องตะไคร้
แม่น อยู่กับตอบเด้เฮ็ดกับตอบน้อยอยู่
โอ้ โอ้ยกระตอมน้อยอยู่เอ้าบ่มีกุฏิซะวะ
บ่
ฮะ
บ่ กุฏิบ่มีแต่ว่าพามีอยู่ห้าเน้นสองเป็นสี่เจ็ด
โอ้เอาก็บ่เป็นหยังหรอกตั้งแต่
กุฏิบ่ทันมี
ฮะ
อยู่กับตอบไผกับตอบมันน้อยๆนี่
มีมีมีจักรูปอยู่หั่นนี่
เดี๋ยว เจ็ดเน้นสองพระพระห้า
กุฏิขาดขาดจากหลังนี่
แต่ว่าอันนี้กุฏินี่หลังไม้สั่งพันแล้วน่ะหลังเดียวเห็นน่ะ
บ่
ห้องน้ำก็บ่มี
บ่บ่มันขาดมันบ่คูพาคูเน้นกุฏิเหลือหลายหลังปานใด
เออแต่ว่า กุฏินี่มีหลังหนึ่งแล้วมีพระอยู่ หลังที่สองก็เฮ็ดบ่ได้สาบ
อ๋อ บ่
มีแต่ก่อประตูเพิ่นใส่ห้องน้ำเพิ่นมี
เอาเน้นไปจำพรรษาอยู่จังไดบัดนี้เน้น
เนียนก็อยู่กับโต๊ะไผกับโต๊ะมันเนาะ
โอ้เฮ็ดกระต๊อบอยู่พอได้อยู่เฮ็ดเพิ่งอยู่วันเถอะ
เออ เพิ่งอยู่
อ๋อ
พระอาจารย์ก็นอนในศาลาในห้องในห้องศาลา
บ่ ในศาลาเลย
มันมีห้องอยู่
เอา
มันมีห้องในศาลาเนาะว่าหม้องเก็บของ
แต่ว่าวัดยังบ่มีกุฏิเนาะเอาเอาเลขให้มันถูกเด้ออาจารย์งวดนี้
เออวัดบ่มี
เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิจองผู้ละหลังผู้ละหลังผู้ละหลัง
แต่ว่าอยากได้กุฏิจักเล็กน้อยแน่ๆก็เอาเนาะ ราคาน้อยๆเนาะ
เลขวันถือก็อยู่เพิ่งซะก่อนจำพรรษาอยู่เพิ่งซะก่อนอาจารย์อันเลขถือแล้วเขาสิมีกุฏิ
เออ พยายามเนาะน้อยๆ หญ้าสามไผ่เนาะแป้นแผ่นหนึ่งหญ้าสามไผ่ก็อยู่ได้เด้
บ่
หญ้า
บ่ล่ะเนาะก็สิเฮ็ดกุฏิเปลี่ยนห้องให้ได้อยู่อย่างดีพุ่นล่ะถ้าเที่ยเลข ถือบ่แม่นผู้ขาดอกว่าผู้ขาก็สิมีส่วนร่วมซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่
แต่ว่ามันมันลำบากหยัง
ก็เป็นปากเป็นเสียงฮะ
มันลำบากห้องน้ำ
ห้องน้ำก็บ่มีน่ะ
บ่มีห้องน้ำห้องเดียวนี่ทากันนั่งทากันนี่
โอ้
เวลาอาบน้ำ
ห้องน้ำห้องเดียวนั่งทายกัน
เออนั่งทากัน
เวลาอาบน้ำก็ได้
ห้องหนึ่งห้องซักผ้าแล้วห้องไทยมีห้องเดียวแต่ห้องน้ำมีสองอันเนี่ย
บ่ โอ้
เวลากันนั่งทาคือเก่า
เอาบ่เป็นหยังผมก็สิเป็นปากเป็นเสียงซอยล่ะ เอฟ ซี เพิ่นฟังนี่เพิ่นก็
เออจังเรียกว่า
ดูถึงความประสงค์แนวเฮาอยากเฮ็ดเพิ่นก็สิบ่มา
จังเรียกว่าอยากให้ไปไทยทำจังน้อยแหน่จังซี่นะ
ซอยอยู่บ่ อยากไปถ่ายทำวัดซั่นบ่
เอออยากให้ไปไทยทำวัดให้เบิ่งเขาเจ้าว่าคนจำเป็นเดือดร้อนจังซี่นะ
โอ้ได้
ให้พี่น้องเพิ่น
ได้ได้เอามือรุ่นซะซั่นอาจารย์
ซอยกันผู้ละ อิฐผู้ละก้อนหรือปูนผู้ละสอบจังซี่ก็สิ
อืม
บ่ใครบ่เฮ็ดห้องน้ำเจ้าของน้อยๆบ่ได้อยู่
เอ อบ่บ่ยากดอก
บ่ได้
เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ชัยเพิ่นสิไปเฮ็ดไปสร้างเดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งดอก
แต่ว่าอืม แต่ว่าความฝันนี่มันคือฝันจังซี่วะ
ฝันจังไดบัดนี้
มันขึ้นฝันเมื่อคืนหรอวะ ไปอยู่หลายมื้อยังบ่ฝันอยู่
เอาลองลองพี่หน้าของลูกเว้าของลูกอาจารย์
ฝันว่าคือยังอันอยู่กลางทุ่งอยู่อยู่ทุ่งอยู่สวนนี่แหม มันเป็นน้ำเป็นหยังเป็นสาเป็นน้ำให้น้ำเนี่ย เขาเจ้าว่าเด็ก
ตกตกตกลงหม้องไหนกันแน่อยู่ทงหรืออยู่สวน
อยู่ มันอยู่ทุ่งที่มันเป็นบ่องอันหม่องเด็กน้อยคนตายมันอยู่เป็นสวนก็ยังมีสานะมีสาน้ำมาสั่น เมื่อเป็นน้ำให้น้าหลายๆนี่สินะเดี๋ยวไปคือคือหน้านี้ล่ะคือคือฝนตกค่ำทงสิล่ะ
ครับ ครับผม
ว่าคนเด็กน้อยมันยิ่งตายอยู่หั่นว่าซั่น เขาบอกกันหลานมาบอกจ้อยมาเลียดเอาเลียดน่ะใช้ถังสีไว้ว่าซั่น เอาเลียดคนมาย้อมแหซั่นเมื่อยังจ้อย
เลือดเลือดคนที่ตายเนี่ยบ่
เออ ข่อยเอาเลียดข่อยต้องเอาเลียดมันไว้ว่าซั่นข่อยมาย้อมแหซั่น
โอ้
มันรูปแหรวยๆอยู่ไหมห้อยข้างเฮงเสียมัน ว่ากูละขี้เดียดกูย้านนี่ว่าซั่น
ครับ โอ้
ยังไงมายิ่งว่าแต่ว่ากัน บ่ทันได้บ่ทันเป็นสาวดอกคิดว่ายังยังสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ประมาณนี้นะ
โอ
ยังไง้มายิ่งน่ะ
ครับ
แต่ว่าหัวตายว่าซั่นหัว แต่ว่าไปจกเลียดน้ำเขาว่าไปจกไปจกไปเลียด
ไปฝ้ายอยู่อาจารย์ก็ได้เอามือฝ้ายเรียบอยู่
เออ เออมึงไปไฟเลียดน้ำเขาแต่เนาะ
โอ
แต่ว่ามันสิเป็นอีหยังอยู่ซั่น
้ เข้าแล้วเรียกอาจารย์กันวางสังกัดได้จับเรียบจับอย่างนี่แม่นแล้วเรียกเขาแล้วเอามือนี่บ่
บัดนี้ก็ก็เลยว่าเลียดมึงใส่จอยถามนะ
เออ
ลูกประตูเนาะ
ครับ
บักจอย อันเลียดเล็กน้อยตายตัวลุงว่าซั่นมันว่า
โอ้
เลียดเล็กน้อยตายข่อยเรียกมันท่าแหย่อมแหว่าซั่น
ครับ
โอ้ยง่วงสิจอยว่าซั่นขี้เดียดคือขี้เดียดนะ
ครับ
แต่ว่าเบิ่งว่าคือจังงั้นหม่องคนตายนี่คือจังมันคือจังมันโดนเลยคือจังเปื่อยมันหยังเลยแต่บ่เห็นดอกว่า
โอ้
เขาว่าซื่ออยู่หั่น พอมันน่ะ
ในฝันหั่น
ในฝัน
อาจารย์สิตีเป็นเลขก็บอกเฮ้ยสิเอาเลขคำนวณคือเก่านี่
ว่าจังว่าที่ กับกับจังสิปีไปตีเป็นตัวใดเนาะเลขก็ได้
ครับ
มันฝันบางซั่น
อืม คิดว่าสิเป็นเลขบ่อาจารย์
เออแต่ว่ามันสิเข้าเลขว่ะเลขสิเข้าว่ะ
คันคันตะเกาจับเลือดจับอย่างเลขเขาแล้วอาจารย์เนี่ย
คัน คันคันคันได้บายเลียดเนาะมื้อ
ครับผม งวดก่อนมันก็ยังกล้าเข้าบนล่างนี่งวดนี้ก็สิบ่เข้าสิบงวดที่นี่นี่งวดที่เท่าไหร่ตั้งแต่เลขคำนวณนี่สิบห้าบ่หรือสิบสี่
นี่งวดที่สิบห้า
งวดที่สิบห้า สิบสี่งวดผ่านมา
ผ่านมาแล้วสิบสี่งวด
ยังคล้องแชมป์อยู่ของเรา
อยากให้คว้างงวดนี้ก็ยังเข้าอยู่นี่
วันนี้เขาเขาเรียกเขาแล้วล่ะ
แต่ว่าตัวมักเลย
แต่ว่าเจ้าที่เขาตัวใดมันหลายเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเด่นมาให้เด่นมานี่เพิ่นมันเห็นมันเด่นให้ตัวนี้นี่ เด่นออกไปแล้ว
อาจารย์คิดว่าตัวใดเป็นพิเศษสามเจ็ดหกนี่บ่อาจารย์
มักคู่นี้เนี่ยมักคู่นี้ กับมักตัวนี้นี่ มักสาม
สามแปดหก
สามแปดหก สามเจ็ดหกเนี่ยมักสองคู่นี่
โอ้สามแปดหกกับสามเจ็ดหก
อ่า
แต่ว่ามันก็บ่หลายดอกเลขสามคู่นึงเนาะเลขบนก็ได้ เลขล่างนี่ นี่แหละก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหกชุด ตัวเน้นสี่ชุดตัวกันสองชุด สิออกอยู่ได้นี่นะอาจารย์ไปเนาะ
แม่นแม่นคือว่าออกแล้ว
เนี่ย สองเกียรนี่อาจารย์ปล่อยตั้งแต่ตองวดพุ่นเนาะ
เออสองเจ็ดเกิดมาสองงวด
ผมเคยว่าสิบ่ออกสองเกียรก็สิออกสามเกียรแล้วผมขึ้นมากนี่
เออ
อาจารย์พี่หน้าวางไหนเฮ้ยเฮ้ยที่ตีฟันเป็นเลขอยู่บ่เฮ้ยจังได
บ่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 แปลหรอก คิดว่ามันมันบ่เป็นหม้องเอานะมันมีหม้องเอา
บ่ บ่มีหม้องเอา
เออ แต่ว่าย้านว่าเลขมันเข้าบ่จังไดมันสิเข้าอยู่บ่
เมื่ออาจารย์ไฟเลียดเด้
เออเช้าเรียนเป็นย่อมแหนะ แหแหแหวานแห
แห ได้ย่อมบ่นี่อาจารย์ได้ย่อมบ่
เออได้ไปย่อมแหนำเขา
โอ้ได้ย่อมแหน้ำเขา
เอามือไปลูบแหลูบลูบลูบเลียดใส่นะไฟเอาเลียดไปใส่แหนะ
โอ้ย แหกะหาแหหาแหหกเนาะอาจารย์เนาะมือกะหาคือกัน
มือไปจุ่มไปจุ่มเลือดในถังน่ะนะถังสีน่ะ
เลือดนี่เป็นหยังเท่านั้นล่ะ
แปดแปด
เลือดแปดบ่
แม่น
เลือดแปดกับเลือดน้ำพระคือกันตัวนี้
แปด
เลือดก็เป็นแปดบ่
มือก็หาแหก็หา
แปดห้าโลดแล้วล่ะอาจารย์มีบ่ได้นี่
จก จกในถัง
นี่แปดห้าแปดหกบ่นี่นี่เด้ห้าสองแปดนี่เนี่ยอาจารย์
เออมันมีแต่อยู่นี่นี่
เนี่ยอยู่ในอยู่ในชุดนี่เข้าแล้วเลขเนี่ยบ่ต้องไปตีให้ยากจัง
แล้วคือว่ามันสิเข้ามันสิแม่นอยู่บ่ห้าแปดแปดห้ายังคิดอยู่แต่ว่าแต่มัน
ครับ
แต่ว่าเลยบ่ว่าไป
ครับ
มือนี่ล่ะ
นี่ถังสีว่าเลียดแดงทิ่มเลียดไหลดิ
บ่
ไฟไฟมาเฮ็ดให้ใจไปย่อมแห จุ่มจุ่มแล้วก็มาจอมมาลูบแหนำเขาว่า
ครับผมอาจารย์คิดว่าเป็นตัวใดบัดนี้คันฟันลักษณะเหนียว
จังว่านี่แหละ
ฟันไปตัวเดียวเลยตุ้มโป่งเลยเขาเจ้าถือโป่งกุฏิได้โลดวาง สิเอาพ่อซีหลังบ่
แปดห้าคนแปลก็ได้อยู่แปดห้าหรือว่าแปดหรือว่าห้า
ฮะ
แม่นแล้วแปดห้า
ศูนย์นะ
แปดห้าหรือห้าศูนย์
เออแปดห้ากับห้าศูนย์
ถังสีเด้เนาะ
เออในถังมันเป็นศูนย์
โอ้ในถังเป็นศูนย์
เลือดเป็นศูนย์ อันแปลเป็นตัวเลขนะ
ห้าแปดศูนย์บ่เหรอ
อันแปลตัวเลขว่า
แปดห้าศูนย์สิบ่เหรออาจารย์เหรอ
เออมันสิเป็นซั่นน่ะ
โอ้แปดห้าศูนย์นะครับ
ศูนย์ห้าแปดเป็นซั่นนะ
แปดห้าศูนย์
ศูนย์เออศูนย์ห้าแปดหรือศูนย์แปดห้าเป็นซั่นนะ
โอ้
หรือว่าแปดห้าศูนย์เป็นซั่น
อันนี้แต่ว่านี่เป็นสองแปดห้าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นสองแปด
แต่ว่า มาแปดห้าศูนย์งามแล้วเลขบาทนี้ ศูนย์
พอถังสีนี่มีแต่เลือดเต็มอยู่
ครับ
ว่าเลือดเด็กน้อยคนอีมันตายแล้ว
ถังสีนี่มัน
ครับ
เอาเลี้ยมือไปไฟไฟไฟแล้วว่าจับแหลูกลูกลูก
ตีเป็นศูนย์อยู่แล้ว ศูนย์ห้าแปดเด้อเด็ก
เออเออเท่านั้น
ศูนย์ห้าแปดนี่นะแปดห้าศูนย์นี่ละไป
แต่ว่าก็แต่ว่าก็เลยว่าบ่อยากแปลนะ อันแปลก็เฮาสิสิสิแปลเบิ่งก็สิเป็นตัวนั้นเนาะบ่
เลขมันก็มีอยู่ในชุดแล้วเขียนเขียนเพิ่มมาแปดห้าศูนย์จะเขียนเพิ่มมาจากอาจารย์จะเขียนเพิ่มปะ
แต่ว่าเออแต่ว่าตัวเพิ่น
นี่นี่เขียนเพิ่มอีกซะเขียนนี่นี่
ตัวเพิ่นตัดมาเด้
ฮะ
ตัวเพิ่นตัดมามันมีบ่หรือบ่มีอยู่ข้างหลังบ่มีเนาะ
ใช่ล่ะ
อยู่นี่แหมบ่มี
ตัวเพิ่นตัดแล้วนะ
อืมมันตัวนี้ก็บ่มี
มีแต่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่เด้ นี่เด้เพิ่นเน้นไปกับศูนย์เจ็ดแปดอันนี้เพิ่นเน้น
เน้นมันเจ็ดมันตัวนี้เด้
ครับ นอกจากที่นั่นไหม ที่เขียนไม่เอานี่ละเอาชุดเต็มนี่ละปล่อยเนาะ
เขียนเออเขียน เขียนใส่ก็ได้
อาจารย์เนาะเดี๋ยวเขียนใส่นี่เอาเขียนนะ เขียนเนี่ยเขียนศูนย์ศูนย์ยังก็อาจารย์
กามาปากกา
ศูนย์แปดห้าหรือศูนย์ห้าแปดนั่นสิก็ได้
ศูนย์ ศูนย์ห้าแปดหรือแปดห้าแปดศูนย์ห้าจังซี่ก็ได้เนาะ
เออ
อืมเรียกแปด
ศูนย์ศูนย์แปดห้านะ
เพราะว่าคนตายเด้เนาะ
เออ
คนตายพร้อมเออศูนย์
คนตายอยู่อยู่อยู่ในถังเป็นศูนย์
ทั้งกับพิธีเป็นศูนย์ด้วยกัน โอ้
เป็นเลือดเป็นศูนย์
นี่นี่เขียนเส้นนี่เขียนเส้น
แหจังไรก็เป็นหาเป็นหกแห
เออ
เออเมื่อเมื่อไฟเลียดเราไปไปจับเหียลูกเหียสินะ
อ๋อ
โอ้ยหมดเลยมันเลขที่หามมีหาสองตัวบ่น้อบัด ห้า แปดห้า
ตัวเนาะ
เออศูนย์แปดห้าเนี่ยเนาะเอาก็แล้วแต่ผู้ที่พินิจพิจารณาเบิ่งตัว
นี่งามแล้วนี่
เออเออมันกลับบ่เนาะมา
โอ้
สลับกลับกันเอาวะ
ครับ
บ่มักเอามักศูนย์
มามาเอาทำเนี่ยให้มันให้มันเข้มๆเนี่ยโอ้
ไฟเอามักศูนย์หัวเอาเลย
ยี่ห้อนี่มันก็คือบ่เข้มจ้ะดิ เมือกไหมเมือกยี่ห้อนี้บ่เข้ม
ฝันแล้วหูเมียพร้อมนี่นี่
ฟันแล้วหูเมียเลย
เออหูเมียมาตีสองวะ ฝันลงตีสองหูเมียมาตีสองกว่าๆอยู่ห้วย ฝันตัวเลยก็ลุกไปเลยก็ลุกไปเข้าห้องน้ำแล้ววะ
อืม
เออฝันแล้วหูเมียเรียบเลย เออมันจะมาอีกบ่ห้าแปดแปดห้าหรือว่าศูนย์ห้าหรือศูนย์แปดนี่บ่
ตอนเพิ่นโทรตามแล้วบ่
บ่
อ้าวศูนย์แปดห้าศูนย์ห้าแปด
ไปไปเสียมั่งเนาะ
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
เสียฝันดีมื้อแลงมา
เอาอวยพรให้ เอฟ ซี เนี่ยบัดนี้อาจารย์ ให้เพิ่นได้โชคได้ชัยเพิ่นสิได้เฮ็ดกุฏิซอยกัน
อ่า เออเอาให้เรียกงานโยมเด้อ ให้พากันมีโชคมีหมานกันงวดนี้เนาะแม่นบ่ ให้มีโชคมีลาภให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเนี่ย พอได้ไปให้ครูบาอาจารย์ช่วย เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดกระต๊อบน้อยพอได้อยู่
อืม
กระต๊อบบนกุฏิแล้วกระต๊อบก็ว่าได้หลังน้อยๆสี่ต้นจังซี่ หรือว่าห้องน้ำจักห้องสองห้องจังซี่นะ
อืม ครับ
การใช้จ่ายเข้าห้องน้ำมันลำบากจังซี่นะ
ห้องน้ำที่ใช้งบประมาณอยู่เท่าไหร่แล้ว
เออ แต่ว่ามันก็บ่เกินบ่เกินแพงหรอกห้องละหมื่นหมื่นนี่ล่ะ
หมื่นสิแล้วบ่
อืมคิดว่าแล้วห้องละหมื่นนี่
บ่ก็ว่าเฮ็ดห้องไงเฮ็ดเพิ่มเติมออกมาสิห้องละหมื่นแล้วบ่
เออ อิฐอิฐนี่ก็ประมาณ
ห้องน้ำ
ห้องละร้อยก้อนจังซี่นะอืมร้อยก้อนบ่ถึงซ้ำจังซี่นะ
รวม
อันเฮ็ดติดกันจักสองห้องหรือสามห้องจังซี่ก็สิพอดี
บ่
บ่เกิน สามหมื่น บาทนะ
บ่บ่เฮ็ดใหญ่เฮ็ดห้องน้ำเดียวแหม
เฮ็ดสามห้อง
นั่นแหละนั่นละ
เออเฮ็ด
ขนาดก็สิใช้ประมาณประมาณหมื่นจักหมื่นห้านี่แล้วบ่อาจารย์
อืม เออๆนั่นล่ะหมื่นหมื่นห้าสิก็สิได้
คิดว่า บ่
ให้มันฟาดจักสองห้องโลด อันไม่ซื้อแต่โถแต่ท่อแต่ส้วมมาบ่ก่อน
อากาไอ้โถส้วมก็แบบธรรมดาก็บ่แพงดอก
แต่ว่าเครื่องมือ เออแต่ว่าแบบธรรมดานะ
ครับ
แต่ว่าว่าเพิ่นสร้างนี่บ่ยาก จัดการเอาเลยจังซี่นะ
สร้างโอ้เป็นสร้างความบ่เด่น
พระ น้อยพระแล้วจัดการเอาเลยหลายพระเด้มีหลายองค์นะ
บ่ โอ้หลายองค์เออก็ยังซั่นล่ะก็พาผสมปูนเนาะพากรรมกรเนาะ
ช่วยกันเอามื้อละเล็กละน้อย เออ
ให้อยู่ดอก
ซ่อมเอาเฮ็ดเอาจังซี่นะ
ครับ
โอ้ยจ้า
อันสลายเดียวไม่ออกญาติโยมเด้อให้ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อ ให้ได้มีโชคมีหมานกันในงวดวันที่สิบหกมื้อคือมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้ออกเนาะเออบ่ายสามโมง
ครับ ครับ ครับ
เตรียมตบมือครับคือว่าเรียกปู่ธุดงค์ ศูนย์หนึ่งสองนี่ คือว่าเขาแล้วคิดว่า
เอาแล้วคันฝันจังสิ
มั่นใจว่าเขาแล้วอืม
ครับผม
คันบ่เป็นเกี่ยวเรียกก็คือว่าเรียกเขาเพราะว่าได้ไปจับเรียกนะ
ครับผม ครับผม
ในความฝัน
ครับผม
เอาซั่นล่ะเนาะ
ฮะ ครับผมเอารบกวนอาจารย์ท่านนี่แหละครับผม
อ่าเจริญพรอยู่ดีมีแรงทุกท่านทุกคนเด้อให้มีโชคมีหมานนำกันเนี่ยหลายคน
ครับผม สาธุ
มันค่อยอั่นมีเงินใช้มันค่อยม่วนตัวเล็กๆ
อืม
<laughs>